สวัสดีครับเพื่อนๆทดลองทำนานะครับ วันนี้ข้าวกขตอง8อายุได้63วันนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้มาดูประมาณ 2-3 วัน ตอนนั้นยังไม่ออกรวงครับ ตอนนี้มาถึงเมื่อกี้เห็นครั้งแรกก็ยังตกใจนะครับ ออกรวงเร็วมาก ว่าจะหว่านปุ๋ยยูเรียพรมนี่ ดูแล้วน่าจะไม่ได้พรมนะครับ สรุปรอบนี้ก็หว่านปุ๋ยไปแค่2รอบนะครับ เมื่อกี้มาถึงโอ้โหออกรวงละ ออกรวงเร็วมาก ตอนนี้อายุข้าว63วันนะครับ ตอง8น่าจะออกรวงตั้งแต่ช่วงประมาณอายุ60วันนะครับ ตอนนี้ก็ลมแรง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะล้มหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันล้มง่าย แต่ข้างบน บิ่งบนเนี่ยบิ่งเนี้ยบิ่งบนนี่ผมพยายามปล่อยแห้งไว้เนาะ ข้างล่างก็ปล่อยแห้งนะครับ แต่ข้างล่างนี่มันจะมีน้ำคลองซึมมา ซึ่งนาข้างเคียงเขา เปิดมาทำเทือกนะครับ อาจจะมีซึมเปียกๆ ก็ ออกรวงแล้วนะครับ หว่านปุ๋ยไป2ลูกรอบแรกผมหว่าน28-8นะครับ ไปประมาณ6หรือ7ลูกนี่แหละ เพื่อนๆลองดูในคลิปเก่าๆดู แล้วก็ รอบ2ช่วงที่ประมาณสัก30-40วันตอนนั้น ผมก็หว่าน อีกรอบนึงนะครับ เป็นรอบ2ใช้15 5 20นะ รู้สึกจะเป็น15 5 20ตอนนั้นอีกประมาณ6ลูกหรือ7ลูกนี่แหละ แล้วก็กะว่าก่อน ช่วงข้าวแต่งตัวหรือกำลังท้องก่อนท้องตอนนั้น ผมก็จะหว่านยูเรียพรมอีกสักรอบที่คุยกันไว้กับเพื่อนๆเนาะตอนนั้น แต่ตอนนี้ไม่ทันละ น่าจะไม่ได้หว่านละ แต่ข้าวก็เขียวดีนะครับ ข้าวยังเขียวดี ก็สรุปไปว่าหว่านปุ๋ยแค่2รอบ แล้วเดี๋ยวนัดโดนมาฉีด เร่งออกรวงนะครับ ตอนนั้นเราก็มีฉีดแมลงไป2รอบนะ แล้วก็ใส่พวกฮอร์โมนบ้าง ใส่ปุ๋ยเกล็ด เป็นช่วงหน้าฝนนะครับเนาะว่าฝนก็จะพรมมาตลอด ข้าวก็ค่อนข้าง เขียว แต่เมื่อกี้ข้างล่างนะที่ผมไปดูบิ่งล่างสุดนู้นอะ ที่ ว่าจะมี น้ำอยู่ตลอดเวลาที่ว่าซึมมาจากนาข้างเคียงเพื่อนบ้าน อันนั้นออกเยอะสงสัยได้น้ำ ตรงนี้ข้างบิ่งบนนี้น้ำมันค่อนข้างแห้งบ่อย ต้องเปิด submerse ตรงนู้นนะครับ นาแปลงนี้นี่ติดถนนตลอด ตอนนั้นผมฉีดยาข้างถนนนี่ ขี่รถฉีดเลย ผสมในถัง200 ลิตรแล้วก็ ขี่รถไฟฟ้า ฉีดเอาขับฉีด เพราะติดถนนค่อนข้างเยอะ ก็ออกรวง อย่างรวดเร็วเนาะอายุข้าว ประมาณตอง8นี่ก็อายุประมาณ85 วันนะเห็นเขาว่านะ ออกก่อนข้าวดีดข้าวเด้ง เดี๋ยวดูตอนออกรวงอีกทีถ้ารวงสวยๆเต่งๆนี่เดี๋ยวว่าจะเก็บไปเป็นข้าวปลูก เอาไว้ไปหว่านตรงนา4 ไร่ เพราะตอนนี้นา4 ไร่เริ่มนิ่งแล้ว ข้าวดีดข้าวเด้งเริ่มมีน้อยแล้ว เพราะว่าระบบน้ำดีขุดร่องรอบนาเนาะ มันก็จะดีแล้ว นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนี่ข้าวออกรวง ตอนนี้ฟ้าก็มีแดดมั่งมีครึ้มมั่งสลับกันไปนะครับ เนี่ยฮะข้าวออกรวงแล้ว เพื่อนเห็นไหม ออกรวงไวมากเลยนะครับข้าวตอง8นี่ครับรวงเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อายุข้าว68 วัน เดี๋ยวดูแล้วน่าจะต้องมีการเก็บไปเป็นข้าวปลูกบ้างนะครับ เพราะว่าจะเอาไว้ปราบอีเด้ง แต่ช่วงนาปีนี่ จะไม่ได้ทำแล้วข้าวเป็นข้าวเบาเนาะ มันจะเก็บไว้ไม่ได้นานเนาะ เก็บไว้ไม่ได้เกินอายุเขาว่านะครับ ถ้าเก็บไว้เกินอายุนี่ จะ ไม่งอกแล้วก็ไม่ดีไหม หวาน อาจจะไม่งอก เดี๋ยวก็เลยจะเอาเก็บไป ทำได้อยู่แปลงเดียวที่ว่าน้ำไม่ท่วมตรง4 ไร่ แล้วก็จะเก็บไว้เป็นข้าวปลูก ถ้าไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งผสมนะครับ จะเอาไปปราบตรง15 ไร่ซะหน่อย15 ไร่นี่เห็นแล้วท้อเลยที่ผมทำ107ตอนนี้107นี่ก็เริ่มงวยแล้วนะ เพราะว่าฉีดเร่งออกรวงไปแล้วเหลือแต่เร่งเต่ง เดี๋ยว อีกสักวันสองวัน ผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะก็ขอ107ข้าวก็ออกทั่วแปลงเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูแปลงนู้น เพื่อนๆเดินไปด้วยกัน ก็เดี๋ยวนาเนี่ยครับนาเพื่อนบ้าน เห็นว่าเขาจะดำนะครับ น่าจะทำพิโลก80ช่วงนาปีเพราะว่าน้ำมันท่วมครับ น้ำมันท่วมตรงเนี้ย เมื่อปีที่แล้วผมทำ น้ำท่วมเลย ที่ว่าทำวิ่งบนอย่างเดียวน้ำท่วม ทดลองทำนะแต่ทำช่วงหลังจากเนี้ยนะ ช่วงน้ำมา ไม่ได้ทำช่วงแล้งอันนี้ทำช่วงแล้ง แล้งมาแล้วก็ใกล้ๆเกี่ยวจะเจอฝน ตรงนู้นนี่ออกแบบ เป็นทิวเหลืองๆ เดี๋ยวต้องรีบ นัดโดรนมาฉีดเร่งออกรวงเดี๋ยวรอยาผมซื้อยาผ่านออนไลน์ ไม่ได้ตัดคะนาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวได้เลิกมาตัดคะนา ผมมัวแต่ไปทำอยู่ตรงนา12ไร่เมื่อกี้ อันนี้ผมมาตัดไอ้นั้นไปทีนึงแล้วครับ เขาเรียกว่าต้นอะไรก็ไม่รู้ ที่มันเหมือนหนวดปลาดุกอะ เนี่ยครับต้นอันเนี้ยเนี่ย มันขึ้นให้เหลืองเต็มนาเลยนะครับตอนแรกขึ้นให้แดงเต็มนาเลยนะผมมาตัดกันก่อนหน้านี้เป็นอาทิตย์แล้ว ไม่งั้นน่าจะแดงเต็มล้ม ทับข้าว แต่ตอนนี้ดูแล้วไม่มี นู่น จะมีแต่เหมือนเป็นตอเป็นตายเหลืองๆนะ ถือขาวๆ ถ้าไม่ตัดออกนี่คงแดงเต็มนาเนี่ย ตัวนั้นเนี่ย มันคือต้นอะไรไม่รู้เหมือนหนวดปลาดุกอะ ตรงนี้มันน้อยครับข้างบนนี่มันน้อย แต่ข้างล่างตรงนั้นน้ำมันคุมไม่ทันตอนนั้น เพราะตอนนั้นน้ำคลองก็ไม่ได้เปิดไงครับ ต้องใช้น้ำจาก submerse แต่ submerse มันไหลลงไปช้า แล้วมันใช้เวลานานมากเลย พื้นที่14ไร่ submerse ดูดหลายวัน เปลืองค่าไฟด้วย นี่ก็มาอัปเดตให้เพื่อนดูนะครับ อายุ63วัน เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าข้าวจะล้มไหมช่วงเก็บเกี่ยวก่อนเก็บเกี่ยว วันนี้ก็ให้เพื่อนๆ รับทราบข้อมูลเพียงเท่านี้ก่อนนะครับข้าวน่าจะเริ่มออกรวงแต่ตอนประมาณ60วัน ในฤดูร้อนนะครับ ฤดูร้อนแล้วก็ปลายเกี่ยวนี่จะเป็นใกล้เข้าหน้าฝนพอดี ครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ